ตรงนี้ก็มาถึงทางแยกที่ทางซ้ายมือขึ้นเขา ทางขวามือลงลำห้วย เส้นทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ ก็ พอไปได้ เพียงแต่ทางขึ้นเขามีร่องลึก มีร่องแล้วก็ขึ้นถ้าถ้าฝนมีก็คงขึ้นลำบากหน่อย แต่มีทางให้เลือกถ้าขึ้นไปรถเก๋งแล้วไปค้างก่อนข้ามห้วยมันก็คงไม่มีปัญหา ก็ดูเอานะครับ ร่องประมาณนี้ร่องประมาณนี้ ร่องประมาณนี้ก็พอไปได้ไม่มีปัญหาอะไร
ลองประมาณหนึ่งคืบ
อืม
ตรงนี้ประมาณสองคืบ
อันนี้ไม่มีปัญหาแล้วไปได้แล้วเนี่ย
ค่อมนี่รถเก่งได้ครับ
อืม
รถเก่งค่อยๆขึ้นไป
นี่มันไม่มันร่องกลางเฉยๆมันไม่ได้ร่องล้อไง
เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งแน่นอนเลยขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งพอขึ้นไป จะมีร่องอยู่ช่วงนี้ที่เดียว
อืม
ช่วงขึ้น
ก็วิวทิวทัศน์ตรงนี้ก็สวยงาม ใครไม่มาก็จะเสียดาย